วันนี้เรามาทำถั่วฝักยาวอบเกลือ ทานกับข้าวต้มร้อนๆ อร่อยมากๆ วันนี้ทำข้าวต้มเห็ดโคน หอมน้ำปลา เครื่องปรุงมีแค่เกลือ กระเทียมแล้วก็ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่ก็จะใช้มือเด็ดเอานะคะ กระเทียมทุบ แล้วก็เอามาเจียวกับน้ำมัน พอกระเทียมเหลืองหอม เราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ผัดผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถั่วฝักยาวที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นถั่วที่เริ่มบานแล้ว ที่พองๆแล้วนะคะ อันนี้เวลาอบแล้วจะนิ่มอร่อย แต่ถ้าถั่วสวยๆแข็งๆแบบนั้นนะคะ ไม่อร่อย มันจะแข็งไปอะค่ะ เราผัดให้น้ำมันเคลือบถั่วดี เราก็ปิดฝาไว้นะคะ เปิดมาแล้วก็คนคนผัดผัดคนคนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ จนถั่วนิ่ม ปิดฝาสัก2 นาที เปิดมาคนคนให้เข้ากัน พอเริ่มนิ่มเราก็ใส่ดอกเกลือลงไปค่ะ มันจะเป็นเม็ดเม็ด เวลาทานเจอดอกเกลือจะเค็มๆ อร่อยดีค่ะ ปิดฝาอบแล้วก็เปิดขึ้นมาคนกลับด้าน เอาข้างล่างขึ้นข้างบนให้ทั่วๆกันนะคะ พอจะเอาขึ้นเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวสัก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันงา สัก1ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ให้หอม เคล็ดลับคือต้องใช้มือเด็ดถั่วฝักยาวยาวประมาณ3นิ้วนะคะ ไม่ใช้มีดหั่น เสร็จแล้วตักใส่จานได้ เมนูนี้เป็นเมนูที่แม่เขาสอนไว้ตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ เวลาถั่วมันจะบวมๆแม่เขาก็จะเอามาทำแบบนี้ ทานกับแกงเผ็ดก็อร่อยค่ะ ทานกับข้าวต้มก็ยิ่งอร่อยไปใหญ่เลย ทำง่าย ทำไม่ยากเลยค่ะ วันนี้ข้าวต้มเห็ดโคน แล้วก็มียำกุ้งแห้งนะคะ มีปลาเค็ม แล้วก็มีหมูยอทอด อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำนะคะ ถั่วฝักยาวอบเกลือ ไม่ผิดหวังค่ะ อร่อยล้ำเลย